อย่างที่บอกไปนะคะเรื่องของการจัดระเบียบรถบริการสาธารณะตอนนี้เนี่ยเขาจะเริ่มมีการดีเดย์จัดระเบียบไปแล้วค่ะเรียกว่าเป็นการสาธิตซักซ้อมความเข้าใจในเบื้องต้นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถือว่าเป็นจุดหลักๆที่คนต้องไปต่อรถนะคะแล้วก็เป็นจุดที่มีรถตู้อยู่เยอะเลยทีเดียวเขาสำรวจแล้วค่ะพบว่ามีรถตู้อยู่ในจุดนั้นเนี่ย สี่พัน คันด้วยกันและพบว่า หนึ่งพัน คันเนี่ยค่ะเป็นรถตู้ที่ไม่ได้จดทะเบียนจากนี้ไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมก็จะมีการจดระเบียบจดทะเบียนแล้วก็จัดระเบียบให้ถูกต้องซึ่งตำรวจบอกว่าจากนี้ทำผิดกฎหมายไม่ได้แล้วเพราะว่าเอาจริงนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เพื่อเป็นการลดปัญหาจราจรซึ่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้ร่วมกับกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะที่เร่งจัดระเบียบรถตู้บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะทั้งการวางระเบียบผู้ประกอบการรถตู้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดโดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปแบ่งเป็นหกระยะด้วยกันค่ะระยะแรกเป็นมาตรการห้ามรถตู้จอดแช่ยกเว้นจอดรับส่งผู้โดยสารเท่านั้นและต้องจอดชิดขอบทางรวมทั้งวินรถตู้ตั้งโต๊ะขายตั๋วได้เพียงโต๊ะเดียวต่อวินจัดระเบียบบนทางเท้าควบคู่ไปด้วยเพื่อความเป็นระเบียบอย่างแท้จริงจากนั้นค่ะก็จะเป็นการพิจารณาหาสถานีเพื่อรองรับการจอดอย่างถาวรและไม่ต้องทำให้เกิดปัญหาการจราจรการจัดระเบียบในบขสนะคะและการจัดระเบียบกรมการขนส่งทางบกลดค่าใช้จ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่และนำรถตู้ที่ตกสำรวจมาจดทะเบียนให้ถูกต้องใน ห้าสิบเก้า เส้นทางขณะที่ทางด้านของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าตำรวจจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้านการจราจรอย่างเต็มที่ยืนยันนะคะว่าจะบริหารเวลารถตู้โดยสารให้จอดรอบบริเวณอนุสาวรีย์ชัยแล้วก็บริเวณสถานีรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันเพื่อให้ผู้โดยสารนั้นไปได้ทันต่อความต้องการของประชาชน